สวัสดีค่ะทุกคน และที่นี่คือวัดเขาพระอังคารค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาพระอังคาร เป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วนะคะ เขาพระอังคารนี้ถ้ามองจากมุมสูงนะคะ จะเป็นเขาที่สวยงาม จะเห็นเป็นรูปเหมือนพญาครุฑนอนคว่ำหน้าอยู่เลยนะคะ โดยรอบๆอุโบสถนี้เราก็จะเห็นพระพุทธรูปล้อมรอบไว้นะคะ และเดี๋ยวเราเข้าไปภายในอุโบสถกันค่ะ เข้ามาภายในอุโบสถแล้วค่ะ มากราบพระประธานก่อนเลยนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปรางมารวิชัย โดยรอบๆนะคะ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นเรื่องราวพุทธชาดก บรรยายเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ ซึ่งจุดนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ภูเขาพระอังคารนี้นะคะ เดิมชื่อภูเขาลอยค่ะ ต่อมามีการอัญเชิญพระอังคารหรือเถ้ากระดูกของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานไว้ ปัจจุบันถูกบรรจุไว้บนสถูป ซึ่งอยู่บนยอดของพระอุโบสถแห่งนี้ค่ะ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นภูเขาพระอังคารค่ะ อุโบสถแห่งนี้ประยุกต์จากสถาปัตยกรรมหลายสมัยค่ะ จะเห็นว่ายอดเจดีย์มีพระปรางสามองค์บนฐานเดียวกัน บริเวณรอบๆนะคะ อุโบสถมีพระพุทธรูปปรางมารวิชัยจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์เลยค่ะ ตั้งเรียงรายล้อมรอบอุโบสถไว้เลย และยังค้นพบใบเสมาหินทรายสลักภาพบุคคล สถูป ดอกบัว และธรรมจักรสมัยทวารวดีด้วยนะคะ ซึ่งทำด้วยหินบะซอลต์พบที่ประเทศไทยเพียงแห่งเดียวด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่มินเก็บคลิปมาฝากให้ชมกันนะคะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยงามมากในจังหวัดบุรีรัมย์เลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ Khunmin Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย